ห้ารูปท่านก็อยากให้ทำอันนี้จริงผมว่าจะทำลงอุโบสถด้วย
ค่ะงานนี้คือจัดแค่วันเดียว
ก็ต้อนรับ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนี้ถ้าบ้านหมู่บ้านอื่นจัดเราก็ต้องไปร่วม
ไปร่วมไปร่วมครับ
ไปร่วมเหมือนกัน
ไปร่วม
เป็นการเอ่อส่งต่อแล้วก็ทอดทอดกันไปเนาะ
ว่าคารวะใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ส่งต่อบุญ
อืม จะมีนางรำมาอีกใช่ไหมผู้ใหญ่
คุณผู้ใหญ่นะคะ
นางรำวันนี้ได้ประมาณสิบหมู่บ้านได้มั้งที่จะมาร่วมรำถวายพุทธบูชา
ตอนนี้เขายังไม่มาใช่ไหม
แล้วก็เริ่ม
สิบหมู่บ้าน
สิบหมู่บ้าน
ครับประมาณ
อ๋อนางรำจะมาสิบหมู่บ้านนะคะกำลังทยอยมาใช่ไหม
สอง
เริ่มเวลากี่โมงคะ
คะ
ประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งประมาณครับ
เก้าโมงครึ่ง
ครับ ถ้าบ้านไหนเดินทางมาถึงก่อนก็จะให้ลงทะเบียน
ให้รำก่อนอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อสิบหมู่บ้านเลย
ขอบขอบคุณผู้ใหญ่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ของยายบอกของใคร ที่แม่ให้ใส่อันไหน
มันมีสองอย่างไม่รู้
ที่ให้ใส่เมื่อกี้โอ้อันนี้แหละโอเคเออเออเออ
เอาเนื้อใส่ให้ไอพี่แอร์ผมด้วย
เออ
ลูกสาว
ท่านำกันนะครับเนาะมื้อนี้เออ ฉะนั้นแล้วกะทาง พี่น้องบ้านโสรศรีเฮากะดีใจนะครับเนาะดีใจที่ ที่ได้ต้อนรับบรรดาแล้วหรือฉะนั้นแล้วกะ บรรดา พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ที่มาร่วมนะครับในมื้อนี้ก็ให้สม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ความมุ่งมา่ปรารถนานะครับทุก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ
ทุกคนเลยครับ
สิ่งทุกประการ
ครับ
ฉะนั้นแล้ว
ขากล้องคอยต้องเอาลงก่อน
กับพี่น้องที่ ลงมาร่วมนะครับเนาะมีหยังกะเอาลงมาร่วมเอาลงมาโฮมนะครับเนาะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ของอยู่ของกินผู้ละหม้อสองหม้อผู้ละน้อย ผู้ละนิดละน้อยเนาะครับเนาะเออแต่ก็มาร่วม
แม่อาชีพนะครับที่เป็นไอ้ตัวแทนป้าแตนเนาะที่มาร่วม
เป็นเจ้าภาพร่วมเป็นศรัทธานำกัน
กับพี่น้องบ้านสรศรี
เดี๋ยว
แม่และทีมงานยูทูบเบอร์ที่นะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอให้
เดี๋ยวให้ยายเขา
ครับ
ได้สม
ไปแน่
ขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้ถูกหวยกันทุกคน
ความ มุ่งมั่นปรารถนากันสู่คนนะครับเนาะ
รางวัลที่หนึ่งเนาะต้องเข้าแล้วครับต้องเข้าแล้วครับ
ค่ะเข้าแล้ว
ครับครับ
ค่ะเช่นกันเช่นกัน ค่ะ อันนี้เราวันนี้พวกเราเองก็มามอบซองอายะโอ้โห
อะไร
นะคะวันนี้นะคะยาชินะคะพร้อมทาง YouTube นะคะก็มาเป็นตัวแทนนะคะเป็นสะพานบุญให้กับคุณป้านะคะพอป้าเองก็ติดในเรื่องเอกสารเนาะนะคะต่างๆด้วยนะคะจากก็วันนี้เป็นแทนมามอบซองให้กับผู้ใหญ่
ครับ
นะคะก็เขาเรียกว่าเป็นบุญใหญ่ด้วยนะวันนี้นะนะคะค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
จ้ะ ค่ะผู้ใหญ่ พูด
ขอบคุณนะครับ
ให้กำลังใจ มาไปไหน ขอบคุณนะคะนี่ก็ ไปยืนอะไรตรงนั้นมา
ขอบคุณลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับแล้วขอให้ลุงกับป้าคุณพ่อคนสุขเร็วๆนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่นะคะให้กำลังใจนะคะไปถึงลุงป้านะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ
เอาจำได้ไหมครับที่ไปช่วยงาน
อ่ะ
จำได้จำได้
เออพี่มิ้น
ครับ
ผู้ใหญ่ไป
คนรอ
ไปอะไรนะ
ครับ
ไป
ใช่ใช่ใช่ครับเอาทีมงานไปช่วยขนเต็นท์
ใช่ค่ะจำได้
ครับ อันว่าที่
ว่าที่
ครับว่าที่ ไม่ได้บอกว่าว่าที่อะไรนะบอกว่าว่าที่
โอเคค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็มาทำบุญนะคะ เอฟ ซี กับผู้ใหญ่ปานนะคะ
เป็นพี่ชายที่คนครับคนหนึ่งครับ
มาร่วมทำบุญที่วัด
ความสามารถอย่างนี้เลยครับ
บ้านสรศรีนะคะ
ล้นเหลือ
เอฟ ซี
เก่งทุกด้าน
มีความสามารถถึงได้เลือกมาพัฒนา
ใช่ครับใช่
อืม
อาศัยเรียนรู้จาก
เหมือนกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ปานนั่นแหละ
ความรู้ผมมีเพียงน้อย อาจารย์ครับนมัสการครับ
เดี๋ยวยายจะพาไปดูข้างในนะ
ครับช่วงนี้พี่น้องก็
ห้ารูปท่านก็อยากให้ทำ อันนี้จริงผมว่าจะทำลงโบสถ์ด้วย
งานนี้คือจัดแค่วันเดียว
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนี้ถ้าบ้านหมู่บ้านอื่นจัดเราก็ต้องไปร่วม
ไปร่วมไปร่วมครับ
ไปร่วมเหมือนกัน
ไปร่วม
เป็นการส่งต่อ
ว่า ใช่ใช่ใช่ครับ
ต่อไปเนาะ
ครับ ส่งต่อบุญ
อืม จะมีนางรำมาอีกใช่ไหมผู้ใหญ่
นางรำวันนี้ได้ประมาณสิบหมู่บ้านได้มั้งที่จะมาร่วมรำถวายพระพุทธบูชา
ตอนนี้เขายังไม่มาใช่ไหม
กำลังเริ่ม
สิบหมู่บ้าน
สิบหมู่บ้าน
ครับวัน
อ๋อนางรำจะมาสิบหมู่บ้านนะคะกำลังทยอยมาใช่ไหมคะ
เริ่มเวลากี่โมงคะ
ประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งประมาณครับ
เก้าโมงครึ่ง
ครับ ถ้าบ้านไหนเดินทางมาถึงก่อนก็จะให้ลงทะเบียน
ให้รำก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อสิบหมู่บ้านเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ของยายบอกของใคร ที่แม่ให้ใส่อันไหน
มันมีสองอย่างไม่รู้
ที่ให้ใส่เมื่อกี้โอ้อันนี้แหละโอเคเออเออเออ
เอาเนื้อใส่ให้ไอพี่แอร์ผมด้วย
เออ
ลูกสาว
อ๋อ
ตอนนี้
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
คณะกรรมการ
ช่วงนี้นอนน้อยนะครับแต่ก็นอน
คณะไทยบ้านนะครับ
นอนน้อยแต่ก็
ร่วม
นอนครับ
หล่อเหมือนเดิมคนหล่อทำไงก็หล่อนอนน้อยยังไงก็หล่อ
ร่วมเป็นศรัทธาน้ำกันนะครับเนาะมื้อนี้เออ ฉะนั้นแล้วกะทาง พี่น้องบ้านโสรศรีเฮากะดีใจนะครับเนาะดีใจที่ ที่ได้ต้อนรับบรรดาแล้วฉะนั้นแล้วกะ บรรดา พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ที่มาร่วมนะครับในมือนี้ก็ให้สม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ความมุ่งมา่ปรารถนานะครับทุก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ
ทุกคนเลยครับครับ
สิ่งทุกประการ ฉะนั้นแล้ว
ขากล้องคอยต้องเอาลงก่อน
กับพี่น้องที่ ลงมาร่วมนะครับเนาะมีหยังกะเอาลงมาร่วมเอาลงมาโฮมนะครับเนาะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ของอยู่ของกินผู้ละหม้อสองหม้อผู้ละน้อย ผู้ละนิดละน้อยเนาะครับเนาะเออแต่ก็มาร่วม
แม่อาชีพนะครับที่เป็นไอ้ตัวแทนป้าแตนเนาะที่มาร่วม
เป็นเจ้าภาพร่วมเป็นศรัทธาน้ำกัน
กับพี่น้องบ้านสรศรี
เดี๋ยว
แม่และทีมงานยูทูบเบอร์คุณพี่นะครับขอบคุณมากนะ
ขอให้
เดี๋ยวให้
ครับ
ได้สม
ย้ายเขาไปแน่
ขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้ถูกหวยกันทุกคน
ความ มุ่งมา่ปรารถนากันสู่คนนะครับเนาะ
รางวัลที่หนึ่งเนาะต้องเข้าแล้วครับต้องเข้าแล้วครับ
ได้เข้าแล้ว
ครับครับ
ค่ะเช่นกัน กัน ค่ะ อันนี้เราวันนี้พวกเราเองก็มามอบซอง อายะโอ้โห นะคะวันนี้นะคะย่าชินะคะพร้อมทาง YouTube นะคะก็มาเป็นตัวแทนนะคะเป็นสะพานบุญให้กับคุณป้านะคะเพราะป้าเองก็ติดในเรื่องเอกสารเนาะนะคะต่างๆด้วยนะคะจ้ะก็วันนี้เป็นแทนมามอบซองให้กับผู้ใหญ่
ครับ
นะคะก็เขาเรียกว่าเป็นบุญใหญ่ด้วยนะวันนี้นะนะคะค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
จ้ะค่ะพระผู้ใหญ่ พูด
ขอบคุณนะครับ
ให้กำลังใจแล้วก็ ห้าไปไหน ขอบคุณนะคะนี่ก็ ไปยืนอะไรตรงนั้นมา
ขอบคุณลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับแล้วขอให้ลุงกับป้าคุณพ่อคุณสุขเร็วๆนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่นะคะให้กำลังใจนะคะไปถึงลุงป้านะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ
เอา
อ่ะชุดอ่ะ
ไปช่วยงาน
จำได้จำได้
เอ อมี
ครับ
ผู้ใหญ่ไป
คนรอ
ไปอะไรนะ
ครับ
ไป
ใช่ใช่ใช่ครับเอาทีมงานไปช่วยคนเต็นท์
ใช่ค่ะจำได้จำได้
ครับ อันว่าที่
ว่าที่
ครับว่าที่
ลูกหลานทำดีแล้ว
แน่นอน แกตามมาเลย ยายต้องดูแกดีๆนะ
ค่อยไม่ได้เอาเสียงเด้อเนี่ยเขาอาจจะภาพอย่างเดียว
จ้า
ไม่ร้อนคุกแล้ว เหตุการณ์มัน กว่าซื่อๆก็ได้ว่ะเสือ
อืม
ก็ซื่อๆก็สวยแล้ว
เช็ดเคาน์เตอร์เช็ดโต๊ะแค่นั้นแหละ
ไม่เสือกว่าแล้วตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ไม่พอให้กดเลย
สะอาดแล้ว
โอ้มะพร้าวลูกใหญ่จัง หืม
มันไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอม
ร้านหนองแวงบ่
มะพร้าวที่เขาทำทำ กินเนื้อโอ้ยกินกินแบบทำกะทินะมันไม่ใช่มะพร้าวกินเนื้อ มันไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอม
เมียมันลึกที่ออยของขวัญวันเกิดยัง แต่โยจะเลย โยเรื่องจัดจัดสเมา โยมันเตี้ยเลย อืม เดี๋ยวจำโตอาจารย์ เดี๋ยวจองบ้านเลย มันเกิดออยย้อนหลัง